สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ครัวอเจ้า เป็นร้านอาหารตามสั่ง มีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวให้เลือกรับประทานกันครับ ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาภายในร้านก็สะอาดครับ เมนูอาหารก็มีหลายเมนูครับ มีทั้งอาหารขายดี อาหารต้องลองครับ แล้วก็เมนูขอแนะนำครับ วันนี้ผมก็สั่งไข่ม้วนเสียบไม้ สุกี้ทะเล แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวอีกหนึ่งชามครับ พร้อมแล้วเราก็ไปรับประทานกันได้เลยครับ นี่ครับ น่าทานมากครับ รสชาติก็ถือว่าโอเคเลยครับผม ขอบคุณทุกการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ